ไพ่ The Chariot ในไพ่ยิปซีเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ การควบคุมตนเองและการมุ่งไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมาย และความมุ่งมั่นไพ่ใบนี้สื่อถึงความพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคและความท้าทายเพื่อบรรลุความสำเร็จ ความหมายหลัก ชัยชนะและความสำเร็จ ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะอุปสรรคและบรรลุความสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นและการจัดการตนเองอย่างดี การควบคุมตนเอง The Chariot บ่งบอกถึงความสามารถในการควบคุมสถานการณ์และตนเองอย่างสมบูรณ์ ไม่ให้สภาพแวดล้อมหรืออารมณ์มาขัดขวางเส้นทางสู่เป้าหมาย การตัดสินใจที่แน่วแน่ไพ่ใบนี้ สื่อถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาด และการเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ความมุ่งมั่นและการจัดการความมุ่งมั่นความมุ่งมั่น The Chariot ยังหมายถึงความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะทุกสิ่งที่เข้ามาขวาง และความสามารถในการใช้ทักษะเพื่อควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดี ด้านบวกไพ่ The Chariot เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งทางจิตใจที่นำไปสู่ไพ่ชัยชนะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการต่อสู้กับอุปสรรคและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้านลบ หากปรากฏในด้านลบ อาจหมายถึงการขาดการควบคุม การพยายามควบคุมสิ่งต่างๆมากเกินไป หรือการที่เป้าหมายไม่ชัดเจน โดยรวมไพ่ The Chariot แสดงถึงการควบคุมตนเอง ความมุ่งมั่น และการต่อสู้กับอุปสรรคเพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จ เป็นไพ่ที่สื่อถึงการมีพลังและความมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตอย่างแข็งแกร่ง
Hiding in the shadows, dreaming of your smile.